สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้จะมาไหว้อากงอาม่าในช่วงเทศกาลเช็งเม้งกันนะครับ ปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเทศกาลเช็งเม้งปีนี้วันตรงก็คือตรงกับวันที่ ห้า เมษายนนะครับ จุดแรกที่เราจะมาไหว้ก็คือเราจะมาไหว้ตรงศาลาลำลึกก่อนนะครับ มาไหว้องค์หลวงพ่อตรงบริเวณจุดนี้นะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะไปไหว้แปะกงในศาลาต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง จุดกัน เราก็จะเตรียมพวกเครื่องสักการะต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผลไม้นะครับ มาไหว้ตรงบริเวณจุดตรงนี้กันก่อน และหลังจากนั้นเราก็จะไปไหว้ภายในศาลากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กัน ศาลานี้เขาเขียนว่าสมาคมการกุศลสงเคราะห์ชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้เขาจะมีให้เราร่วมทำบุญนะครับ สร้างห้องน้ำสิบห้องของสมาคม ก็สามารถมาบริจาคได้กันที่นี่นะครับ จนตรงจุดนี้ก็คือเทพเจ้าจิงกุงเฮียกขงเป้งนะครับ เราก็เตรียมเครื่องสักการะนะครับ มาถวายกับท่านแปะกงตรงนี้แล้วก็บอกกล่าวด้วยว่าวันนี้เป็นเทศกาลเชงเม้งนะครับ มาไหว้บรรพบุรุษนะครับ ชื่ออะไรแซ่อะไรก็บอกกล่าวท่านนะครับ ขออนุญาตมาไหว้ที่นี่บรรยากาศข้างในนี้ก็จะเป็นอาคารศาลานะครับ เขามีพัดลมให้ด้วย สามารถนั่งพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปไหว้ตรงบริเวณจุดนอกกัน วันนี้ที่ผมมาก็อากาศก็ค่อนข้างร้อนทีเดียว เป็นช่วงประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆแล้วแดดเปรี้ยงเลย บริเวณจุดนี้เขาก็มีจำหน่ายสินค้าตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ได้เตรียมมาก็มาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็มีขายธูปเทียนเครื่องไหว้ทุกอย่างเลย มีผลไม้ด้วย ถ้าใครไม่ได้จัดเตรียมมาจากบ้านก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณจุดภายในศาลาอันที่สองนะครับ ที่ว่าเราจะต้องมาไหว้กัน จุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับ แล้วก็เตรียมเครื่องสักการะมานะครับ แล้วก็มาบอกกล่าวท่านแปะกงเช่นกันนะครับ ว่าจะมาไหว้ใครนะครับ และหลังจากนั้นเราก็นำกระดาษไปเผานะครับ แล้วก็ไปไหว้บรรพบุรุษเราตรงบริเวณด้านนอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องขอตัวไปไหว้อากงอาม่าก่อนนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ